หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ญาติโยมที่นี่นะครับ ใส่บาตรทั้งครอบครัวนะครับเนี่ย เด้อ เป็นทุกวันทุกวันนะครับ ใส่บาตรทั้งครอบครัวนะครับเนี่ย ทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งลูกนะครับ เป็นบ้านพิเศษนะครับ ใส่บาตรทั้งครอบครัวนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ บ้านหนองจอก ตำบลโพรงมะเดื่อ อำเภอเมือง จังหวัดนครปฐมนะครับ ใส่บาตรแล้วก็จะมากรวดน้ำนะครับ สาธุ สาธุ ขอให้โชคลาภร่ำรวย ร่ำรวยเด้อ นะครับ หลังจากใส่บาตรแล้วก็จะมากรวดน้ำนะครับ คณะสงฆ์ก็จะให้พรนะครับ
Icchitaṃ patthitaṃ tumhaṃ khippameva samijjhatu, sabbe pūrentu saṅkappā, cando paṇṇaraso yathā, maṇi jotiraso yathā. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ.
ไปอยู่วัดไหมเนี่ย หืม หลบเลย เพราะไปอยู่วัดนี่เนาะ ชื่ออะไรล่ะนี่ข้างนี้
ชื่อโอจิกาจิวลิงค่ะ
โอ้โห มีสองตัวเนาะ
10 กว่าตัวทั้งหมด
โอ้ 10 กว่าตัว
บ้านอยู่ทั่ว
โอ้โห มีน้ำตกให้แมวอยู่ด้วยเนาะนี่เนาะ
โอ้โห เหนื่อยค่ะ
เดี๋ยวมันลูกเลยเนาะ โยมทำกระเช้านะครับ ให้แมวอยู่นะครับ 10 กว่าตัวนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สามเณรน้อยนะครับ มารออยู่ข้างด้านหน้านู่นนะครับ สงสัยเพิ่งจะตื่นนะครับ <laughs> กำลังยิ้มแห้งๆ นะครับนี่ <laughs> อะไร ทำไมมาช้าจังเลยนะเนี่ย
มาไม่ทัน
ไม่เป็นไร พรุ่งนี้ค่อยถ่ายใหม่ สงสัยเพราะเปลี่ยนผ้าใหม่นะครับ สีผ้าใหม่นะครับ ก็เลย <laughs> ใกล้จะสุดสายแล้วนะครับนี่ โยมใส่บาตรให้ประจำประจำนะครับ บ้านสองสามหลังอยู่ตรงนี้นะครับ สาธุ สาธุ สุขภาพแข็งแรง แข็งแรง ร่ำรวย ร่ำรวยเด้อ คนเล็กบ่นี่
ค่ะ สิงโตครับ
หนูสิงโตอยู่ชั้นไหนล่ะเนี่ย
สิงโตอยู่ ป.ไหนครับ
ป.2
ป.2
ป.2 สาธุ เรียนเก่งๆ เด้อ
ค่ะ
สาธุ สาธุ
ครับผม ครับผม
น้องสิงโตนะครับ โยมก็จะกรวดน้ำนะครับ กรวดน้ำอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้แก่ญาติพี่น้องนะครับ พระภิกษุสงฆ์ก็จะให้พรนะครับ